สวัสดีค่ะ ต่อที่ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ ดินน้ำลมไฟค่ะ อดีตอนาคต อดีตปัจจุบันและอนาคตค่ะ เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความหวังมีกำลังใจค่ะ มีพลานามัยเข้มแข็งแข็งแรงค่ะ มาวางแผนชีวิตกันค่ะ พิจิกธาตุน้ำค่ะ อดีตค่ะ creativity ค่ะ create ค่ะ สร้างสรรค์ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ จรดพู่กันลงไปที่พื้นผ้าใบนะคะว่าเราก็ มีแรงสร้างสรรค์ทำในสิ่งใหม่ๆได้นะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ เป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆค่ะ นะเป็นศิลปินได้ค่ะ มีไอเดียที่สร้างสรรค์ค่ะ create นะคะ สร้างให้เป็นรูปเป็นร่างได้ค่ะ ปัจจุบันค่ะ Forgiveness ให้อภัย ที่เขา มาทำร้ายเรานะบาดแผลมันเปิดนะ ก็เริ่มที่เราก่อนนะให้อภัยที่ตนเองก่อนนะ ที่เขามาทำร้ายเราเขาบาดเจ็บมาก่อนนะเขาถึงมาทำร้ายเราถ้าเราจะทำร้ายตอบกลับไปมันก็ อยู่ในวังวนของบาดแผลนะ อโหสิกรรมค่ะ แม้บางเรื่องนะมันจะเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้ยากนะ แต่ ถ้าเรามัวแต่ไม่ให้อภัย คนที่มีบาดแผลเจ็บ ปวดอยู่ก็คือตัวเรานะคะ ใช่แล้วค่ะ ปล่อยวางค่ะ อโหสิกรรมค่ะ เป็นหน้าที่ของคนที่เข้มแข็งอะนะ พ่อพี่เพื่อน เข้มแข็งค่ะ จึงจะ ให้อภัยคนที่มาทำร้ายนะ ให้อภัยคนอ่อนแอนะ อนาคตค่ะ เข้าใจถูกต้องแล้วค่ะ Humility ค่ะ มนุษย์ค่ะ มนุษย์ก็มีนะ พื้นฐานที่ปรารถนาก็คือนะ บ้านนะที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค นะที่เหลือ นะขยับออกไปนะสามเหลี่ยมนี้นะคะ วิจัยมาแล้ว โดยมัชโลเนาะ ก็ ขยับขึ้นไปก็ ลาภยศสักการะนะการเป็นที่ยอมรับ ยังไม่เท่ากับเรารู้จักตัวตนของเราเองนะเข้าใจเพื่อนมนุษย์ ก่อน ก็คือที่ตัวเรานี่นะคะ ยอมรับตัวตนที่ตนเองเป็น ก็พบกับสันติภาพนะ คนอื่นเขาจะรู้จักเขาไหม ก็ เริ่มที่ตัวเรานะอย่างน้อยเราก็ไม่ทำร้าย เราและเขาแน่นอนนะ เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกใบเดียวกันค่ะ เข้มแข็งค่ะ ได้รับชัยชนะค่ะ ตามติดอยู่ ถือซะว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ พระคุณเจ้า เจ้ากรรมนายเวรค่ะ อดีตค่ะ อ่อนโยนค่ะ เป็นคนอ่อนโยนนิ่มนวลค่ะ คุณแม่คุณพ่อค่ะอ่อนโยน ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวค่ะนิ่มนวลค่ะ ดูข้างนอกนี้ ดูหวั่นไหวและไหวหวั่นนะแต่ข้างในเข้มแข็งเข้มแข็งนะเป็นที่พึ่งของตนเอง และ ญาติมิตรค่ะ เป็น คนที่ต่อสู้นะ เข้มแข็ง แม้จะ ภายนอกดูนิ่มนวลนะ เป็นผู้ให้ค่ะแต่ข้างในแข็งแกร่งค่ะ ผ่านอุปสรรคมาได้ เป็นการตัดสินใจ ครั้งสำคัญ ก็คือ ภายนอกดูอ่อนแอนนะอรชรเอวบางร่างน้อยแต่ข้างในแข็งกร้าวนะ เกิดความเข้มแข็งเพื่ออะไรก็เพื่อการงานนะการเงินรายได้ค่ะกระดุมพระ การเงินก็ได้มา จากการลงทุน นะการริเริ่ม ความรู้ก็มีปรารถนาความร่ำรวยมั่งคั่งนะก็ได้เป็นนะ พวกคู่ก็ได้เป็นเศรษฐี คู่นั้นก็มี การเงินที่มั่นคงนะคนท้วมๆหน่อยนะ ก็มาสร้างธุรกิจโรงงานใหญ่โตเป็นของตนเอง นะก็ได้สิ่งที่ล้ำค่าแหละมีเกณฑ์ก็เป็นพี่พ่อเพื่อนนะ ก็คือชาว พิจิกเองนะ มีเจ้าของ ผ่านการต่อสู้มาก็ได้พบกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มา เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องครบทุกอย่างเลยค่ะได้พบรักกับคู่จากทางไกลนี้มาสร้างโรงงานธุรกิจใหญ่โตของตนเองนะ พบคู่เนี่ยตนเองกับคู่นี้ก็ไม่ค่อยจะโรแมนติกเท่าไรแต่ก็แบกหามการงานมีหน้าที่รับผิดชอบเยอะนะ เป็นคนที่แคล่วคล่องว่องไว ชอบทำการงานที่ อยู่นิ่งไม่ติดที่ อยู่ติดที่ไม่ได้ค่ะไม่นิ่งค่ะงานนี้ก็สำเร็จค่ะโชคดีได้สิ่งที่ล้ำค่าต่อยอดต่อไปเลยนะคะ อย่านะอันนี้เห็นข้างนอกอรชรเอวบางร่างน้อยตัวเล็กรูปร่างสันทัดแต่ข้างในอันเนี้ย เป็นพ่อพี่เพื่อนนะ หาการเงินหารายได้เก่งร่วมกันกับคู่ค้าชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลเป็นนัก ต่อสู้ค่ะ มีปัญหากับบริวารนะดื้อหน่อยนะบริวารนั่นน่ะ นะก็ตามกันมาเพราะว่าไปเจอใครไม่เจอ ไปเจอ บริวารนะปุตตะเนี่ยปุตตะนี่นะ มาเกี่ยวข้อง กับการที่ชาวพิจิก ความมั่นคงปรากฏนะ มันคงปรากฏในเรื่อง ฐานะของตนเองนะคะฐานะคู่แล้วก็การเงินการงานนะสำเร็จตั้งแต่วัย นะตั้งแต่วัยต้นๆเลยค่ะเข้าสู่ปัจจุบันนะ ก็นี่ดูสบายแล้วนะดูสถานการณ์สิ่งแวดล้อมมั่นคงแล้วค่ะ มั่นคงในเรื่องการดูแลข้าวปลาอาหาร เป็นผู้ดูแลบริหารจัดการนะเป็นหัวหน้าค่ะมีความอ่อนโยนนะคะดูแลเอาใจใส่อ่อนโยนดีค่ะก็ได้บริหารจัดการธุรกิจการงานนี้ เป็นคนที่มีไฟค่ะ บริหารธุรกิจการงานเป็นเจ้าของกิจการนะเดินทางที่ประจรลงเท้าได้พบคู่ก็เป็นคู่ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ก็ได้พบคู่เก่งบวกเฮงมาเจอกันค่ะอันนี้ก็สุภะก็ได้คู่คนไกลมา อุปถัมภ์รุ่งเรืองค่ะไปพบกับคนที่ โลดโผนนะ เหมือนเด็กค่ะสนุกสนานค่ะอารมณ์ดีก็มาพบแล้วก็มีความสุขค่ะเก่งบวกเฮงมาเจอกันนะตนเองก็มาพบรักก็ได้สร้างธุรกิจมั่นคงนะ เก่งบวกเฮงค่ะก็มีการเงินรายได้มั่นคงนะได้พบคู่ที่จะอยู่กันยั่งยืนยงโชคดีค่ะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะเนี่ย เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้ความสามารถนะงานนี้ก็ ทำสำเร็จนะเก่งบวกเฮงนะมั่นคงปรากฏนะ ได้คู่ที่ บุคลิกหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะเป็นหัวหน้างานเป็นคนเก่งทำงานเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลสำเร็จนะคะการเงินนี้ก็ได้มาจากสติปัญญาความสามารถมีความเป็นผู้นำเลยค่ะทั้งคู่เนี่ยจับคู่กันได้เหมาะเลยค่ะ มีองค์กรห้างร้านใหญ่โตเป็นของตนเองนะคะเสียงขึ้นขึ้นลงลงน่าตกใจต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูในแบบฉบับของอ Yui Payakorn ค่ะ ถ้าเสียง เบาตลอดนี่มันเดี๋ยวจะทำให้หลับนะตอบกันที่ อนาคตนะเก่งแล้วค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะคนเก่งมาเจอกันนะเพศตรงข้ามนี้มีผู้ใหญ่ผู้น้อยมาเกื้อกูลอุปถัมภ์ค่ะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนนะคะทำอะไรตรงไปตรงมานะคะเป็นหัวหน้างานร่วมกันกับคนรักนะคะ งานนี้ คนทั่วไปที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะมาติดต่อนะก็ได้จาก งานที่เก่งค่ะบริหารจัดการแล้วก็มีการเงินมั่นคงค่ะมีพลังในการหาการเงินจากสติปัญญาความสามารถนะ มีสติปัญญาความรู้ดีมากค่ะ ก็วางแผนแล้ว strength นี่ก็คือปุตตะนะ ลงทุนค่ะลงทุนด้วยสติปัญญาก็เกิดการเงินมากมายนะคะวางแผนแล้วนะเป็นคนที่เก่งนะสามารถอดทนข่มกั้นได้สูงนะคะบริหารจัดการต่อไปก็ชนะนะคะ ชนะเลยค่ะมั่นคง วางแผนชีวิตมาตั้งแต่ วัยต้นถึงวัยปลายเลยค่ะเนี่ยก็เข้มแข็งในการลงทุนนะสามารถบริหารจัดการสำเร็จ วางแผนที่ทำไว้ก็เดินหน้าต่อไป The World ก็คือ ดาวเสาร์ในเรือนเสาสัจชะเพื่อนคู่ค้าไกลๆนะได้ทั้งเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ทั้งเพื่อนที่มีสติปัญญาเป็นครูค่ะ นะบุตรหลานบริวารนี่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ใหญ่นะคะผู้มีสติปัญญาความรู้นำการเงินมาให้ค่ะพระหัตถ์กระดุมพระการเงินรายได้พระหัตถ์ปุตตะก็ร่วมลงทุนกับ บุตรหลานบริวารครูบาอาจารย์นะงานนี้ก็มาชุมนุมฟูลมูลปาร์ตี้แต่ก็มีคนไม่ดีประสงค์ร้ายปะปนอยู่ด้วยนะคะปล่อยเข้าไปนะเขาต้องไปกินยาจากแพทย์หมอพยาบาลนะเพราะว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าค่ะอันนี้เป็น ไปเจอคนที่ ไม่หวังดีประสงค์ร้ายนะไปเจออรินะไม่เปิดเผยตัวนะอันนี้ก็เป็น ไบโพล่าใช่ไหม โรค สองบุคลิกนะไปเจอชาวพิจิกก็ เป็นเรื่องไกลตัวนะไปเจออรินะ ไปเจอคนที่เจ็บป่วย ไม่สามารถรักษาให้หายเราก็ ดูแลนะ ให้ความเมตตานะแต่เขาเองต้องไปเจอหมอเจอแพทย์เนาะ ชาวพิจิกนะคะ มากับพระนะคะ พระหัตถ์ปุตตะลงทุนริเริ่มด้วยสติปัญญาความสามารถบุตรหลานบริวารนะปุตตะนะเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังข้ามชาตินะพบคู่นี่ก็มาร่วมการเงินร่วมกันหารายได้ค่ะ บั้นปลายชีวิตนี้นะคะอนาคตนี้ก็ มีความสุขสงบนะเข้าวัดฟังธรรมนะชอบถือศีลสวดมนต์ภาวนาร่วมกับเพื่อนนะคนรักนี่ก็ได้เพื่อนเก่านะคะคนเก่าคนแก่นะเสาในเรือนสัจจะโยก3เป็น3กับลัคนาเนี่ยนะก็ได้เพื่อนเก่า พฤหัสนี้ก็ เป็น4กับลัคนานี่ก็ได้ครอบครัว ก็ผูกพัน กับผู้ใหญ่นะคะครูบาอาจารย์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ลาภจากพระผู้ใหญ่ค่ะยินดีด้วยนะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับสุขภาพดีค่ะอายุมั่นขวัญยืนค่ะพอใจในสิ่งที่มีกับการวางแผนชีวิต ต่อไปใช้ชีวิตด้วยสตินะคะ ใช้ปัญญา ในการทำให้ เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ